อร่อยไหมคะ ค่ะ กินเจเล่เหรอ อู้ย ดูทำปากจู๋อร่อย <laughs> อร่อยมากเลยค่ะ ไหนเจเล่อะ อะ ดูดชื่นใจสิ โอ้โห ใครซื้อให้ แม่เหรอ โอ้ แม่ซื้อให้ อร่อยจังเลย อุ๊ย อะ โทรศัพท์โทรหาพ่อสิ พ่อไปทำงานอะ ฮัลโหล เร็ว อะ รับโทรศัพท์ค่ะ ฮัลโหล อร่อยไหมคะ อุ๊ย อร่อย อะ ทำหน้า อุ๊ย อะไร แมงวัน ทำตาหวานสิคะ ทำตาหวาน อุ๊ย เสียงอะไรอะ น่ากลัวที่สุดเลย โอ้ จะกินเจเล่อีกแล้วค่ะ โอ้ย กินด้วยหน่อยได้ไหม แม่ขอหน่อย แม่ขอหน่อย อุ้ย แบ่งแม่ด้วย ขอบคุณค่ะ อะ กินซะลูก แม่ไม่กินแล้ว อะ ดูดค่ะ อู้ เป็นอะไรคะ อู้ หลอดแทงปาก โอ้ ไม่เป็นไรลูก ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ อะ กินค่ะลูก กิน อะ ชื่นใจจริงเลย อะไรอะ ไก่เหรอคะ อ่ะ บ๊ายบาย FC หน่อยค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะสวยๆ ด้วยค่ะลูก เออ ส่งจู๊ อ่ะ สวัสดีค่ะ ยกมือสวัสดีนะคะ อ่ะ บ๊ายบายอีก อ่ะ สวัสดีค่ะคนสวยเร็ว อ้วนมาสวัสดีก่อน จะตดออกนะอ้วน อ้วนเอ้ย เอา